หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พลังงานกับการดำรงชีวิต การใช้พลังงานในอดีต แต่เดิมมนุษย์มีเพียงอาหารเท่านั้นที่เป็นแหล่งพลังงาน โดยปริมาณที่แต่ละคนได้รับในแต่ละวันเทียบเท่ากับความร้อนเพียง 2,000 กิโลแคลอรี่ ต่อมามนุษย์เริ่มรู้จักไฟ โดยมีการใช้ไฟฟ้าทำให้อาหารสุก รู้จักใช้แรงงานสัตว์ในการเพาะปลูก และเริ่มใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ผลิตอาวุธสำหรับล่าสัตว์ และป้องกันตัว ในยุคนี้ความจำเป็นในการใช้พลังงานเพิ่มสูงขึ้น ในศตวรรษที่ 1 มนุษย์เริ่มรู้จักทำกังหันวิทย์น้ำ ซึ่งมีกำลังเพียงประมาณ 0.3 กิโลวัตต์เท่านั้น ต่อมาศตวรรษที่ 4 สามารถเพิ่มกำลังได้เป็น 2 กิโลวัตต์ ในศตวรรษที่ 12 เริ่มรู้จักใช้กังหันลมเพื่อยกของหนัก สูบน้ำ และบดเมล็ดธัญพืช กันมากในประเทศอังกฤษ อย่างไรก็ตาม จนถึงยุคก่อนศตวรรษที่ 18 ความต้องการใช้พลังงานก็ยังนับว่าต่ำเมื่อเทียบกับปัจจุบัน มีการใช้พลังงานเพียง 12,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวันเท่านั้น และแหล่งพลังงานในสมัยนั้นก็ยังจำกัดอยู่ที่ไม้และพลังน้ำในรูปกังหันน้ำ ซึ่งมีใช้กันมากในประเทศอังกฤษ มนุษย์เริ่มใช้พลังงานในอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 19 ซึ่งมีการประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำ และเริ่มมีการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงแทนไม้ และใช้กังหันน้ำและลม ขณะที่ปลายศตวรรษที่ 19 เริ่มมีการใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้า ความต้องการใช้พลังงานจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีค่าเฉลี่ยต่อคนต่อวันเท่ากับ 24,000 กิโลแคลอรี่ ต้นศตวรรษที่ 20 ได้มีการค้นพบปิโตรเลียม ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงพลังงานที่มีคุณสมบัติอเนกประสงค์ สามารถใช้ให้แสงสว่าง ใช้ผลิตไฟฟ้า ใช้ขับเคลื่อนเครื่องจักร โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่มีการสันดาปภายใน นอกจากนี้การขนส่งน้ำมันยังทำได้ง่ายกว่าการขนส่งถ่านหิน ดังนั้นปิโตรเลียมจึงถูกใช้แทนถ่านหินในระยะต่อมา มีการใช้ปิโตรเลียมในเครื่องยนต์และใช้ผลิตไฟฟ้า ทำให้มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในประเทศตะวันตก และเป็นจุดสำคัญที่ทำให้การใช้พลังงานของมนุษย์ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตก และอเมริกาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศไทย รับเอารูปแบบการใช้ชีวิตของชาวตะวันตกมาเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิต ปริมาณความต้องการพลังงานในประเทศเหล่านี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มนุษย์ในยุคนี้ใช้พลังงาน 240,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน วิวัฒนาการการใช้พลังงานของมนุษย์ วิวัฒนาการการค้นพบพลังงานกับการนำมาใช้นั้น มีความเป็นมาควบคู่กับความเจริญก้าวหน้าของอารยธรรมมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งยุคสมัยของความเจริญทางอารยธรรมของมนุษย์ ตามวิวัฒนาการในการใช้พลังงานดังนี้ ยุคเริ่มแรกหรือยุคหินเก่า มนุษย์ดำรงชีวิตแบบง่ายๆ อยู่ตามธรรมชาติ ใช้พลังงานต่อคนต่อวันมีเพียงการอาศัยความอบอุ่นจากแสงแดดตามธรรมชาติ ซึ่งคิดเป็นพลังงานปริมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวันเท่านั้น ยุคล่าสัตว์หรือยุคหินใหม่ มีการรวมกลุ่มเพื่อร่วมกันล่าสัตว์ขนาดใหญ่ขึ้น รู้จักใช้ไฟล่าสัตว์ ออกจากที่ซ่อน และทำเนื้อสัตว์ให้สุก การใช้พลังงานของคนในยุคนี้เพิ่มขึ้นราว 5,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน ยุคเกษตรกรรม เกิดขึ้นเมื่อราว 10,000 ปีมาแล้ว มนุษย์เริ่มรู้จักเลี้ยงสัตว์และเพาะปลูกพืช ใช้สัตว์เป็นพาหนะและทุ่นแรงในการทำงาน การเกษตรในยุคนี้มีจุดมุ่งหมายเพียงเพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัว การใช้พลังงานจึงมีประมาณ 12,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน ยุคเกษตรกรรมก้าวหน้า เกิดขึ้นราว 5,000 ปีก่อนคริสตกาล มนุษย์เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานอยู่กับที่ มีสังคมเมืองเกิดขึ้น เริ่มมีความรู้ด้านการชลประทาน หรือการนำน้ำมาใช้ในการเพาะปลูก แทนการพึ่งพาน้ำฝนตามธรรมชาติ การใช้พลังงานมีประมาณ 20,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน ยุคอุตสาหกรรมเริ่มต้น นับตั้งแต่มีการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องจักรไอน้ำ ปี พ.ศ.
308 มนุษย์เริ่มรู้จักใช้เชื้อเพลิงชนิดต่างๆ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ แทนการใช้แรงงานสัตว์ การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มขึ้นในยุโรปตะวันตกและอเมริกาเหนือก่อน อัตราการใช้พลังงานต่อคนในระยะนี้เพิ่มขึ้นราว 60,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน และยุคอุตสาหกรรมก้าวหน้า หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มนุษย์ได้เชื้อเพลิงประเภทน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติมากขึ้น มีการประดิษฐ์เครื่องจักร เครื่องยนต์ และใช้เทคโนโลยีมากขึ้น การใช้พลังงานต่อคนโดยเฉลี่ยเพิ่มมากขึ้น สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วประมาณ 125,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน โดยประชากรในสหรัฐอเมริกามีการบริโภคพลังงานสูงสุดคือ ราวๆ 230,000 กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน ความเป็นมาของการใช้พลังงานในประเทศไทย การใช้พลังงานในอดีตตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา จนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ส่วนใหญ่เป็นการใช้ความร้อนและแสงสว่างในเวลากลางคืน มีส่วนน้อยที่ใช้ผลิตในงานหัตถกรรม เช่น ทำเครื่องถ้วยชามสังคโลก หรือหล่อพระพุทธรูป ทำอาวุธ และก่อสร้าง เชื้อเพลิงที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ เช่น ฟืน ถ่าน และแกลบ สำหรับเชื้อเพลิงพลังงานที่ให้แสงสว่างมักใช้น้ำมันพืชหรือไขสัตว์ การใช้พลังงานยุคใหม่ของไทย เริ่มในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเริ่มมีโรงสีไฟที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำ แต่ก็ยังใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิง ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประเทศไทยเริ่มพัฒนาตามแบบยุโรป มีการจัดสร้างสาธารณูปโภคใหม่ๆขึ้น เช่น รถไฟ และเรือกำปั่น แต่ก็ยังใช้พลังงานประเภทฟืนและแกลบอยู่ จนมีการสั่งซื้อยานพาหนะประเภทรถยนต์เข้ามา จึงต้องนำเข้าน้ำมันเบนซินเพื่อใช้กับรถ รวมทั้งนำเข้าน้ำมันก๊าซเพื่อใช้จุดตะเกียงให้แสงสว่างตามถนนหนทางและบ้านเรือน กิจการไฟฟ้าในประเทศไทยเริ่มดำเนินการในปี พ.ศ.
2427 สมัยรัชกาลที่ 5 โดยจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี หรือเจิม แสงชูโต ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งหมื่นไวยวรนาถ ได้ซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสองเครื่อง พร้อมอุปกรณ์โคมไฟฟ้าจากสหราชอาณาจักรมาติดตั้งที่กรมทหารม้าหน้า กระทรวงกลาโหมปัจจุบัน และจ่ายไฟฟ้าเพื่อใช้ในพระบรมมหาราชวังเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2427 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 5 นับได้ว่าประเทศไทยนำไฟฟ้ามาใช้ก่อนประเทศใดในทวีปเอเชีย ต่อมาในปี พ.ศ. 2437 รัฐบาลไทยในสมัยนั้นเห็นความสำคัญของการใช้ไฟฟ้า จึงได้ทำสัญญาผลิตและส่งกระแสไฟฟ้าไปใช้ในส่วนราชการและถนนหลวง การผลิตกระแสไฟฟ้าได้ดำเนินการโดยหลายบริษัท จนกระทั่งการไฟฟ้านครหลวงได้สร้างโรงไฟฟ้าขึ้นที่วัดเลียบ เป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อนที่มีกำลังผลิต 1,250 ถึง 6,000 กิโลวัตต์ รัฐบาลไทยได้เข้าไปมีหน้าที่ควบคุมและผลิตโดยตรงตั้งแต่ พ.ศ. 2493 และใน พ.ศ. 2455 ได้สร้างโรงไฟฟ้าอีกแห่งที่สามเสน เพื่อนำไฟฟ้าไปใช้ในการผลิตน้ำประปา และจ่ายกระแสไฟฟ้าบางส่วนให้ประชาชนด้วย สำหรับต่างจังหวัด ที่จังหวัดราชบุรีมีไฟฟ้าใช้เมื่อ พ.ศ. 2460 และจังหวัดเชียงใหม่มีไฟฟ้าใช้เมื่อ พ.ศ. 2474 หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง พลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าหายากและมีราคาสูง และโรงไฟฟ้าที่มีอยู่เสียหายจากระเบิด รัฐบาลไทยจึงศึกษาหาวิธีผลิตกระแสไฟฟ้าโดยพลังงานอื่น ๆ ในปี พ.ศ. 2500 โรงไฟฟ้าพลังน้ำจากเขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก ได้สร้างขึ้นเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแก่จังหวัดในภาคเหนือและภาคกลาง รวม 36 จังหวัด ส่วนโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนต์ที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ได้สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2503 ต่อมาการผลิตกระแสไฟฟ้าได้กระจายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว และมีการนำพลังงานหลายประเภทมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า เช่น น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ พลังน้ำ ถ่านหินลิกไนต์ รวมทั้งพลังงานจากแสงอาทิตย์ จากความร้อนใต้พิภพ และจากชีวมวล การนำพลังงานมาใช้เพื่อพัฒนาประเทศ พลังงานส่วนใหญ่เมื่อมีการนำมาใช้ประโยชน์ โดยมีการแปรรูปตามขั้นตอนต่างๆ รูปแบบสุดท้ายของพลังงานที่ได้ มักจะอยู่ในรูปของความร้อน งานกล และไฟฟ้า ความร้อนจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในกระบวนการผลิตต่างๆในอุตสาหกรรม งานกลจะถูกนำไปใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์ รถโดยสาร ในระบบขนส่งเครื่องจักรในการผลิต และใช้ในการยกสิ่งของหรือขุดดิน เช่น รถขุดดิน ไฟฟ้าจะถูกนำไปใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบต่างๆ การจำแนกลักษณะการใช้พลังงานในสาขาเศรษฐกิจต่างๆ มีดังต่อไปนี้ ภาคพลังงานเพื่อการพัฒนาประเทศ การนำพลังงานมาใช้เพื่อพัฒนาประเทศ 1. การใช้พลังงานในภาคขนส่งและคมนาคม 2. การใช้พลังงานในภาคอุตสาหกรรม และ 3. การใช้พลังงานในอาคารพาณิชย์ สรุป มนุษย์มีการใช้พลังงานมาตั้งแต่อดีต การใช้พลังงานในอดีตเป็นการใช้พลังงานจากชีวมวลและพลังงานจากธรรมชาติ เช่น การใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิง การใช้กังหันลม การใช้รหัสวิทย์น้ำ ต่อมาเมื่อมนุษย์มีการผลิตเครื่องจักร จึงมีการนำพลังงานจากฟอสซิลมาใช้ เช่น ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ และน้ำมัน เป็นต้น สำหรับประเทศไทย การใช้พลังงานได้พัฒนาเป็นสมัยใหม่ในรัชกาลที่ 5 มีการนำพลังงานมาใช้ในกิจการรถไฟ หรือเรือกำปั่น รถยนต์ และเริ่มมีการใช้ไฟฟ้าเพื่อให้แสงสว่างในพระบรมมหาราชวัง ถนนหลวง และส่วนราชการ ปัจจุบันมีการใช้พลังงานอย่างมากมายในการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันและพัฒนาประเทศในสาขาต่างๆ เช่น การคมนาคมขนส่ง การอุตสาหกรรม ตลอดจนการพาณิชย์ และบ้านที่อยู่อาศัย